かすかな声も言葉にさえならない叫びも全てを必ず見つ
โอเคครับก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีก็สวัสดีการ GGwowGOTV ด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับเกม Sword Art Online Integral Factor part ที่ 118 แล้วนะครับผมเนาะก็สำหรับความเดิมจาก part ที่แล้วนะครับทางผมได้ทำคลิปอะไรนะเปิดตู้ฟรีการันตีวันเกิดคูฮารุแล้วก็พาไปเก็บรูปภาพของคูฮารุเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นวันเกิดของตัวละครหลักทั้งทีถ้าเกิดจะไม่อลังการก็ไม่แปลกจริงไหมต้องบอกเลยนะครับว่าปีก่อน เรียกได้ว่าปีก่อนก็ ครบรอบหนักแล้วปีนี้คือหนักกว่าคือแบบคุณดูดิมันเอารูปภาพมาตั้งตรงนี้ซึ่งแบบ เชื่อแบบคือปีก่อนจำได้ว่าเขามีตั้งรูปตรงหน้าเท้าชั้นหนึ่งใช่ปะเป็นรูปภาพที่แบบเป็นรูปใหญ่ๆแล้วก็รวมรูปภาพทุกตัวละครที่เป็นคอรู้ว่าเฮ้ยแต่ละปีแต่ละปีมีอะไรบ้างเลยมานี้มีตัวละครไหนบ้างเลยมานี้นะผมซึ่งบอกเลยว่าปีนี้คือโอ้ปีนี้เล่นใหญ่มากปีนี้คือเล่นใหญ่มากโดยเฉพาะไอ้ชั้นไหนวะ ชั้นที่เราสามารถขึ้นบอลลูนได้ผมจำไม่ได้ว่าชั้นไหนคือรู้แค่ว่ารูปภาพโคฮารุใหญ่ชิบหายซึ่งแบบ คือแบบพูดตรงๆเลยนะครับว่าบรรดารูปภาพที่อินเตเกลตั้ง ทุกฉากทุกชั้น ไอ้รูปภาพที่อยู่ในที่มีบอลลูนลอยได้อะไอ้ชั้นนั่นแหละน่าจะรูปภาพใหญ่ที่สุดที่เคยเจอมาแล้วซึ่งแบบไม่เคยเจอรูปใหญ่ขนาดนี้มาก่อนที่แบบโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่สัสๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าปีนี้อินเตเกลคือ เล่นใหญ่จริงๆนะครับผมเนาะก็เอาเป็นว่าสำหรับ part ที่แล้วใครยังไม่ดูก็ฝากรบกวนช่วยดูหน่อยแล้วกันนะครับผมเนาะก็ระหว่างที่ผมพูดถ้าเกิดมีอะไรพูดลิ้นพันกาบขออภัยคุณผู้ชมด้วยละกันเนาะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีไงนอกจากซะว่า คลิปที่แล้วเราทำอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับ part ที่118แล้วนะครับผมเนาะก็ตามที่ผมเคยพูดสัญญาเลยนะครับว่าถ้าเกิดผมเก็บเพชรครบเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมาเปิดต่อกันนั่นเองนะครับผมซึ่งตู้ที่เราจะมาเปิดต่อก็คือ Sword Art Online Ordinal Scale นั่นเองนะครับ ก็เป็นตู้ที่ผมพูดตรงๆเลยนะครับว่า มันควรลงทุนแล้วด้วยความที่ไอ้ผมเนี่ยชอบภาคนี้มากๆโดยเฉพาะชุดของ Ordinal Scale ที่แบบมันดูเรียบง่ายดีอ่ะมันเป็นชุดที่แบบมันดูไม่ซับซ้อนมันดูเรียวๆเลยมานี้นะผมแล้วก็รวมถึงนี่มันมี skill ที่เราไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนคือชินอนชุดของ Ordinal Scale ซึ่งปกติเราไม่เคยเห็นชุดชินอน Ordinal Scale จะมาเต็มที่ก็มีแค่อะไร GGO แล้วก็ SAO LO นี่ไม่แน่ใจว่าเคยมีหรือยังแต่น่าจะยังนะครับผมเนาะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิด step ที่ 2 กันเนาะว่าเราจะได้กันหรือเปล่าต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่า step 2ผมเกลือขึ้นมา ถือซะว่าคลิปเนี้ยคือคลิปดองก่อน แล้วก็ค่อยเก็บเพชรไปเปิด step ที่3กันต่อถ้าเกิดสมมติว่าเกลือนะ คือส่วนหนึ่งที่อยากเปิดไม่ใช่หรอกผมอยากได้ slash change skill บ้าง <laughs> นะครับอยากได้ slash change skill บ้างแล้วบวกกับเนี่ยผมชอบชุดคิริโตะ Ordinal Scale มากเลยอ่ะแล้วแบบแล้วคุณดูรูปภาพคือแบบปีก่อนก็ทำสวยแล้วปีนี้ก็ทำสวยกว่านะครับผมเนาะคือไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนอกจากคำว่าลิ้นพัน <laughs> อ่ะโอเคไป let's go ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับไป พูดไปลิ้นพันไปตอนนี้กู เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆ2 3 4 ability เป็นใครนะ AG ใช่ปะ5ธนูยังไง ชินอนเหรอ ไม่ใช่ <laughs> โอเค6น่าจะ double ธนู เฮ้ยสีทองเฮ้ยอย่าบอกนะว่า เฮ้ย change skill ฮะ เอา
シノ、よろしく。
มาเฉย เอามาเฉยเลย แต่ขอโทษนะชินอน ผมไม่ได้เล่นสายธนูแล้วว่า เอาจริงๆว่าผมไม่รู้ผมจะ react อะไรดีวะคือนอกจากซะว่าแบบ ครับได้แล้ว คือด้วยความที่ผมเพิ่งตื่นแล้วเพิ่งกินข้าวอะไรเสร็จเลยเว้ยคือไม่รู้ผมจะ react ยังไงดีคือตอนนี้แบบความกระปรี้กระเปร่ามันไม่มีหยุดอยู่ในตัวผมอะ เอาได้เฉย เอาได้เฉยเลยฮะ แต่ความในใจลึกๆผมอะคุณผู้ชมรู้ไหมผมว่าอยากได้คิริโตะมากเลยเอาตรงๆ ไม่มีดาบจริงดิ อ่ะก็สำหรับ step ที่2นะผมเราเปิดได้ skill ของชินอน Ordinal Scale อุ้ย ว้าว เปิดได้แบบงงๆเลยวะ <laughs> เปิดได้แบบงงๆเลยอ่ะ แต่ถามว่าได้มาได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้ครับถือซะว่าเก็บไว้เป็นคอลเลกชันแล้วกันนะผมเราบวกกับตามที่ผมพูดไปชินอน Ordinal Scale ล่างเนี้ยน่าจะเป็น skill แรกที่มีอยู่ใน Integral Factor เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยเห็นชินอนที่ใส่ชุด Ordinal Scale มาก่อนเลยนะครับผมเนาะก็ถามว่าผมจะเปิด step ที่ 3 ต่อไหม คาดการว่าน่าจะเปิด step 3ต่อ เดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปเนี้ยผมจะดองไว้ก่อน คลิปเนี้ยผมจะดองไว้ก่อน ถ้าเกิดสมมุติว่าเพชรผมพอสำหรับ step 3เมื่อไหร่ เดี๋ยวมาเปิดกันต่อแน่นอนนะครับผมเนาะโอเค ก็เจอกันใหม่ใน step ที่ 3 แล้วกัน ก็ถ้าเกิดว่า ผม เก็บไม่ครบ หรือว่าตู้ไปก่อนก็เดี๋ยวลงคลิปที่ 2 แล้วกัน เพราะว่าอย่างน้อย step 2เราก็ได้มา skill หนึ่งคือ skill ของชินอนนะครับผมเนาะก็ผมกะว่าจะเปิดถึงแค่ step 3พอละ ถ้าเกิด step 3ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่ามันการันตี4ดาวเนาะแต่ก็ต้องมารอลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับผมเนาะก็ เจอกัน step 3นะครับผมก็ถ้าเกิด ตู้ไปก่อนแล้วเก็บเพชรไม่ทันก็ตามนั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวลงสู้ step 2แล้วกันเดี๋ยวคือซะว่าตอนนี้คือดองไว้ก่อนแล้วกัน นะครับผมเนาะอ่ะไปแล้วผมบ๊ายบายครับโอเคครับเรามากันต่อที่ step ที่3เลยแล้วกันนะครับผมเนาะหลังจากที่ step 2เราเปิดได้ skill ของชินอน Ordinal Scale เนาะก็ตอนนี้ถึงเวลาที่เปิด step ที่3แล้วเองนะครับผมบอกได้ว่าเก็บเพชรค่อนข้างนานนะผมแล้วประเด็นคือมีตู้ใหม่มาอีกแล้ว นะผมไม่รู้ว่ามันคือตู้ตีมอะไร ดู ชุดคุณไบโอเนต้าเหรอ Devil Soda เดี๋ยวทำไมชุดมันเหมือนไบโอเนต้าวะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะทำไมนี่ทำไมเหมือนไบโอเนต้า นี่มันไบโอเนต้านี่หว่า เอ๊ะชุดอะไรวะทำไมคุ้นๆจังเลย นะครับผมตอนที่บอกเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดต่อเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับ step 3ไม่รู้ว่าเราจะ ได้หรือเปล่านะสำหรับเจ้า skill โต Ordinal Scale นะครับผมเนาะ เดี๋ยวเอาค่อยเอา รอบฟรีไว้สุดท้ายแล้วกันเผื่อ ล้างเกลือก่อนล้างเกลือก่อนมา ก็ใครที่เล่น Integral Factor อยู่ก็อย่าลืมมาเล่น ด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้เกมมี แจกตู้ ฟรีประมาณ400กว่าโลแล้วก็ มี skin ด้วยนะ อย่าลืมมาเล่นกันด้วยแล้วกันนะครับผมบอกเลยว่าปีนี้คือเอาหนักมากเลยนะ เนี่ยตู้ใหม่อ่ะ Devil Soda เนี่ยมันยังไงมันก็ใช่อ่ะบาโยเนต้าไอ้เหี้ย เนี่ย บาโยเนต้านี่หว่า <laughs> โอเคไปครับผมลุยกันเลยแล้วกันนะครับว่าเราจะอยู่หรือยังไงนะครับเอา let's go มา ขอ คิริโตะคนเดียวเท่านั้น เพราะถ้าเกิดออก skill อื่น กูจะไม่ได้เล่นอย่างชินอนเนี่ยสะสมเฉยๆแล้วกัน หนึ่งนะครับสอง ภาวนาดาบพอละ แต่เขาจะหลุดเพิ่มไหมเราไม่รู้3 4 5ไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้นตอนนี้ 6น่าจะการันตีเชื่อ7โอ้โหการันตีแล้วแหละ8 9 10เชื่อการันตีจริงดิ การันตีว่ะได้อะไร โอ้โห ability ถามจริง ไอ้เหี้ย หน้าตู้หรือเปล่าประเด็น หน้าตู้หรือเปล่า อ้าวธรรมดา เรียบร้อยใครวะเนี่ยซายะเอาไปพอ ก็สรุปนะครับก็คือเราได้เป็นชินอนมาเนาะก็ เสียดายเสียดาย คือผมพูดตรงๆเลยนะว่าถ้าเกิดได้เชน ดาบปกติมานะโอ้โหได้เล่นแล้วได้เล่นแล้ว นะครับผมคือซายะที่ได้มาเมื่อกี้นี่คือ skill น่าจะเก่าละ skill น่าจะเก่าละ ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยได้ชินอนมาก็ดีแล้ว โอเคประมาณนี้แล้วกันนะจ๊ะไปแล้วผมมากครับผมแค่นี้แหละ